กรทอง
สวัสดีครับผมนายชลิตจันทร์แก้วนะครับ
วันนี้จะมาต่อวงจรไฮดรอลิก วงจรที่ 1 วงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวนะครับ
ดูอุปกรณ์
อันนี้ครับ Relief Valve อันนี้เกจวัดแรงดัน อันนี้ Reduce Valve ครับ อันนี้
คันโยก
วาล์ว4/2แบบใช้คันโยกกับด้วยสปริง อันนี้กระบอกสูบสองทาง อันนี้กระบอกสูบทางเดียวนะครับ อันนี้
One way flow control
One way flow control flow control อันนี้วาล์ว4/3ใช้คันโยกแบบล็อกตำแหน่ง
วงจรแรกนะครับ
เริ่มต่อวงจรแรกนะครับ จากแรงดันหลักเข้าที่เกจวัดที่ A1 ครับ จากนั้นออกจาก A2
A2 เข้าที่
ออกจาก A2 เข้าที่ P ของ Relief Valve ครับ T และ
T กับถัง
T กับถัง จากนั้น A3 ของเกจวัดเข้าที่ P ของ Reduce Valve นะครับ T กับถัง แล้วก็ T กับถัง ไม่ใช่
T กับถังผ่านสามทาง
T กับถังผ่านสามทางนะครับ
จากนั้นขั้ว A เข้าที่ขั้ว A2
จากนั้นขั้ว A ของ Reduce Valve เข้าที่ A2 ของวาล์ว เอ้ย ของเกจวัดแรงดันครับ แล้วจาก
A3 ครับ
A3 ของเกจวัดแรงดันมาที่ P ของวาล์ว 4/2 ใช้คันโยกกับด้วยสปริง
A3
PE ไประบายทิ้งที่ถังครับ T ระบายกลับทิ้งที่ ผ่านข้อต่อ3ทาง จากนั้น T จะไประบายทิ้งที่ถังครับผ่าน3ทาง
จากนั้น A ก็เข้ากระบอก
จากนั้น B ของ วาล์ว 4/2 เข้าที่กระบอกสูบทางเดียวครับ
B ของ4/3ออกกระบอกสูบทางเดียว เมื่อเปิดสวิตช์
อันนี้ relief valve ไว้ปรับแรงดันหลักนะครับ ปรับไปที่60 บาร์
อันนี้จะมาใช้งาน
เมื่ออันนี้ครับ
Relief valve
ปรับแรงดันใช้งานครับ reduce valve ปรับไปที่40 บาร์ เมื่อโยกไปทางซ้าย กระบอกสูบจะเลื่อนออกครับ ลูกสูบ แล้วก็กลับมา
สอง
ต่อไปวงจรที่2นะครับ วงจรที่2การควบคุมกระบอกสูบ2ทางรูปแบบที่1เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ
เปลี่ยนเป็นกระบอกสูบสองทางนะครับ
เปลี่ยนเป็นกระบอกสูบ2ทาง
B ก็จะเข้านี้ B จะเข้า
B เข้า กระบอกสูบ
สองทาง
ทางแรก
ทางแรก
เอเข้าสองทาง
A จะเข้าอีกทาง
เปิดสวิตช์
เมื่อเปิดสวิตช์ ลูกสูบจะเลื่อนออกนะครับ พอโยกไปทางซ้ายลูกสูบจะกลับ
แล้วปล่อย
แล้วปล่อยมันก็โยกออกมา
เบอร์สาม
ต่อไปวงจรที่3นะครับ การควบคุมกระบอกสูบ2ทางรูปแบบที่2
วงจรที่สาม
เปลี่ยน วาล์ว
เป็น4/3ครับ
เป็น4/3ครับ วาล์ว 4/3 แบบ คันโยก
ล็อกตำแหน่ง
ล็อกตำแหน่งนะครับ จาก
A3
A3 ของเกจวัด
หรือว่าแรงดันใช้งาน
มาที่ P หรือว่าแรงดันใช้งานมาที่ P ของ วาล์วแบบคันโยก
T ก็ได้ T
T ระบายทิ้งกับถังนะครับ จากนั้น B
A ด้วย
จากนั้น A เข้าที่ <coughs> กระบอกสูบ ทาง
มาได้ไง
เข้าที่กระบอกสูบทางแรกนะครับ และ B เข้าที่กระบอกสูบทางที่สอง เอาแบบ
เข้ากัน ว้าว แข่งเหรอ ตอบไม่ไหวเลย อืม
เปิดสวิตช์ โยกไปทางขวา ลูกสูบจะเลื่อนออกนะครับโยกไปทางซ้ายลูกสูบจะกลับ และล็อกตำแหน่งได้ครับ
เข้าที่
ต่อไปวงจรที่4ครับ วงจร ควบคุมน้ำมันทางเข้า
การควบคุมน้ำมัน
การควบคุม
การเคลื่อนที่ของลูกสูบ
การเคลื่อนที่ของลูกสูบ
จะเปลี่ยนวาล์วคันโยกเป็น4/2นะครับ
วาล์ว 4/2 วาล์ว 4/2 ใช้คันโยกกลับด้วยสปริงนะครับ จาก
B A3 เข้าที่
A3 ของเกจวัดเข้าที่ P T ไประบายทิ้ง
ตัวถัง
ที่ถังครับ จากนั้น A ของ วาล์วแบบคันโยกครับ เข้าที่ขั้วอินของ
เข้าที่โค้ดอี วันเวย์ฟูลคอนโทรล
One Way Full Control และไปที่กระบอกสูบทางแรกนะครับ B ไปกระบอกสูบทางที่สองครับ
จากนั้น อันนี้ไว้ปรับความเร็วของ กระบอกนะครับ เมื่อคลายออกนะครับ จะทำให้กระบอกสูบเลื่อนตัวออกไวครับ เมื่อคลายเข้านะครับจะทำให้กระบอกสูบกลับช้านะครับ ออกช้า
ขอจบ การนำเสนอแค่นี้ครับ
การนำเสนอแค่นี้ครับ